สวัสดีค่ะ มาฟังพยากรณ์อากาศกับนุ้ยนะคะ ประจำวันจันทร์ที่ 26 กุมภาพันธ์ค่ะ พร้อมกับพยากรณ์อากาศล่วงหน้า แต่ก่อนที่เราจะไปรับฟังข่าวกันนั้น นุ้ยขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากกรมอุตุนิยมวิทยาค่ะ แล้วก็ขอขอบคุณทุกคนมากค่ะ ที่กดถูกใจ กดติดตาม และฝากแชร์ให้นุ้ยด้วยค่ะ ขอบคุณอีกครั้งนะคะ ฝนฟ้าอากาศในเช้าวันนี้ค่ะ เช้านี้นะคะ ลมหนาวปกคลุมตอนบนนะคะ ช่วงเช้าก็จะมีอากาศเย็นๆค่ะ และก็จะร้อนจากแสงแดดในช่วงบ่ายๆนะคะ ขณะที่ลมใต้และก็ลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดนำความชื้นเข้ามานะคะ ทำให้มีพายุฝนฟ้าคะนอง 10-20% ในไทยตอนบน และอาจมีลมกระโชกแรง ลูกเห็บตกบางพื้นที่ และลมหนาวระลอกใหม่ค่ะ จะลงมาจะทำให้มีพายุฤดูร้อนอีกครั้งนะคะ ในช่วงวันที่ 1-3 มีนาคมค่ะ รอตั้งรับค่ะ และตอนนี้เรามาฟังลักษณะอากาศทั่วไปประจำวันนี้กันค่ะ ความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนปกคลุมประเทศไทยตอนบน มีอากาศร้อนหลายพื้นที่ ขณะที่มวลอากาศเย็นจากจีนค่ะ ได้แผ่ลงมาปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือแล้ว ประกอบกับลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดปกคลุมอ่าวไทยและประเทศไทย ซึ่งลักษณะเช่นนี้จะทำให้บริเวณประเทศไทยตอนบน มีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้น โดยมีลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง ลูกเห็บตกบางแห่ง รวมถึงฟ้าผ่าที่อาจจะเกิดขึ้นได้ค่ะ พื้นที่เสี่ยงที่คาดว่าจะได้รับผลกระทบในวันนี้นะคะ ภาคเหนือค่ะ อยู่บริเวณจังหวัดตาก กำแพงเพชร พิษณุโลก พิจิตร และเพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือบริเวณจังหวัดเลยและชัยภูมิ ภาคกลาง บริเวณจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี กาญจนบุรี ราชบุรี สมุทรสงคราม สมุทรสาคร กรุงเทพมหานคร และปริมณฑล ภาคตะวันออก บริเวณจังหวัดนครนายก ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด ขอให้ผู้ที่อยู่บริเวณดังกล่าวระวังอันตรายค่ะ จากพายุฤดูร้อนที่จะเกิดขึ้น โดยหลีกเลี่ยงการอยู่ในที่โล่งแจ้ง ใต้ต้นไม้ใหญ่ สิ่งปลูกสร้าง และป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรงค่ะ ส่วนภาคใต้ ในวันนี้มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10 ของพื้นที่ อยู่บริเวณจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช และนราธิวาสค่ะ และในช่วงวันที่ 27 ถึงวันที่ 9 กุมภาพันธ์ ความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนปกคลุมประเทศไทยตอนบน ขณะที่ลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลางตอนล่าง และภาคตะวันออก ซึ่งลักษณะเช่นนี้จะทำให้บริเวณดังกล่าว มีอากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน กับมีฝนฟ้าคะนองบางแห่งค่ะ ในช่วงวันที่ 1 ถึงวันที่ 3 มีนาคม เตือนค่ะ พายุฤดูร้อน มาจากนะคะมวลอากาศเย็นจากประเทศจีน จะแผ่ลงมาปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ประกอบกับลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดปกคลุมภาคเหนือตอนล่าง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ภาคกลาง และภาคตะวันออก ขณะที่ประเทศไทยมีอากาศร้อนในตอนกลางวัน ซึ่งลักษณะเช่นนี้ทำให้ประเทศไทยตอนบนมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้น โดยมีลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง กับลูกเห็บตกบางแห่ง รวมถึงฟ้าผ่าที่อาจจะเกิดขึ้นได้ค่ะ ติดตามข้อมูลพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบในระยะต่อไปค่ะ จบพยากรณ์อากาศแล้วพบกับ Nui's day ใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณทุกคนมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย